สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับครูนะครับกับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ บอกข่าวดีก่อนว่าในสัปดาห์นี้นะครับป .หก ของเรามีการทดสอบมาเตรียมความพร้อมก่อนการสอบ โอเน็ต นะครับเพื่อให้เรา รู้แนวข้อสอบนะครับนะรู้ความเป็นไปของข้อสอบที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ นะครับครูโอ๊ตก็เลยถือโอกาสตรงนี้นะครับมาติวข้อสอบข้อเขียนของ โอเน็ต นะครับข้อเขียนของ โอเน็ต เนี่ยเดี๋ยวบ่ายๆวันนี้นะครับโค้ชก็ครูเมย์จะลงคลิป ที่สรุปนะครับนะสรุป การทำข้อสอบ โอเน็ต ของทั้งสี่วิชาว่าทั้งสี่วิชาเนี่ยมันมีการตอบแนวการตอบแบบไหนบ้างนะครับแต่วันนี้ครูโอ๊ตยกภาษาไทย ตอนหนึ่งนะครับตอนหนึ่งมาให้เราลองทำกันดูมันเป็นออกทุกปีนะครับนะไอการไอการไอเขียนเขียนข้อ ข้อเขียนวันนี้นะครับนะมันออกทุกปีนะคือการจับใจความสำคัญนะครับนะ เรามาดูรูปแบบในการออกกันมาดูรูปแบบในการออกข้อสอบของเขานะ อ่ะวันนี้ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวใจเย็นๆนะลูกนะตอน ตอนบ่ายนะครับเดี๋ยวคุณเมย์จะลงคลิป ให้นะครับวิธีการทำข้อสอบนะ ไปดูกันเลยดีกว่า นะครับข้อสอบ โอเน็ต เนี่ยใน โดยทั่วไปแล้วนะครับมันก็จะมีข้อเขียนสองตอนนะครับถ้าเป็นภาษาไทยนะ วิชาอื่นครูไม่รู้นะถ้าเป็นภาษาไทยจะมีข้อเขียนสองตอนหนึ่งคือจับใจความสองคือเขียนเรื่องจากภาพนะครับที่เคยให้ทำไปนะครับแต่วันนี้เราจะมาจับใจความกันนะครับนะ วิธีการวิธีของเอ่อ ไอเจ้าตัวไอตัว ข้อสอบเนี่ยมันจะเป็นประมาณเดี๋ยวโค้ชเอาให้ดูนะ ตัวข้อสอบนะครับมันจะเป็นอ่าเดี๋ยวโค้ช อ่าโค้ชทำไว้เมื่อวานเนี่ยนะครับข้อสอบจะเป็นประมาณนี้คือให้ให้ให้ข้อเขียนมาหนึ่งหน้าเต็มๆแบบนี้เลยนะครับนะก็ เราก็จะมาดูนะครับแล้วแล้วในข้อเขียนเนี่ยมันก็จะมีพอเป็นเต็มๆแบบนี้เขาก็จะย่อหน้ามาให้นะครับสิ่งที่เราต้องทำคือสรุปใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า นะครับนะอย่าง อย่างในในบทนี้เรามันก็จะมีสามย่อหน้าถูกไหมโค้ชบอกก่อนเผื่อใครไม่รู้จักคำว่าย่อหน้านะ มันก็จะมีสามย่อหน้าถูกไหมครับ นะให้เราจับใจความสำคัญทีละย่อหน้า ค่อยๆอ่านทีละย่อหน้าอะไรสำคัญเอามาอะไรไม่สำคัญไม่ต้องเอามานะครับ อะไรสำคัญบ้างล่ะ นะ สำคัญเช่น อ่า บอกความหมาย อ่าความหมาย นะครับเอามานะครับบอกความหมายบอกอ่าบอกบอกเรื่องนะครับ บอกเรื่องราวนะครับนะ ไม่เอารายละเอียดนะไม่เอารายละเอียดนะแต่อะไรไม่สำคัญล่ะ นะอะไรไม่สำคัญพวก การยกตัวอย่าง นะครับ สิ่งที่ไม่ตั้งใจสื่อ นะครับสิ่งที่เขาไม่ตั้งใจจะสื่อนะครับคือสิ่งที่ไม่สำคัญ นะครับคืออะไรที่มันดูยืดยืดยาวๆดูไม่สำคัญก็ตัดออกไปนะครับเอาแค่อะไรสำคัญแล้วก็มาเขียนเรียงต่อกันให้ได้สามบรรทัดนะครับ ตัวข้อสอบเขาจะให้มาเป็นแบบสามบรรทัดเลย นะครับ อ่ะทีนี้มาดูงานของเราวันนี้ นะยังยังไม่ถึงมีตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับนะ อ่า ก็ดูเป็นย่อหน้าไปนะอันนี้ก็เป็นข้อสอบเหมือนกันนะครับสักปีหนึ่งนะ แมงป่องเป็นสัตว์มีพิษนะครับซ่อนตัวและหลบหลีกได้เก่งสามารถพบเจอได้ทั่วโลกทุกวันนี้แมงป่องมีสายพันธุ์มากกว่าพันชนิดนะครับ โดยที่ เออเมื่อกี้ถึงตรงไหนแหละ อ่าพันชนิดนะครับบางชนิดมีพิษร้ายแรง สามารถฆ่าคนได้นะครับแต่บางชนิดพิษของมันก็สามารถช่วยคนได้เช่นกันผลการค้นคว้าการวิจัยพบว่าพิษแมงป่องบางชนิดมีประโยชน์ทางการแพทย์สามารถเป็นยารักษาโรคได้นะครับอ้าวมาดูทีละย่อหน้าเขาจะดูทีละย่อหน้านะนี่ดูดูย่อหน้าหนึ่งก่อนนะดูแค่นี้ก่อนนะ แมงป่องเป็นสัตว์มีพิษอ่ะอันนี้สำคัญแน่นอนนะครับแมงป่องมีพิษ อ่า พบเจอได้ทั่วโลกนะครับขีดไว้ขีดเป็นคำๆไว้ค่อยมาเรียงต่อกัน อ่า พิษของมันสามารถช่วยคนได้นี่เห็นไหมช่วยคนได้อย่างที่บอกย่อหน้านี้เขาต้องการจะบอกว่าพิษของมันมีประโยชน์นะ อ่าผลวิจัยพบว่าพิษของแมงป่องอ่าพิษของแมงป่องมีประโยชน์ อ่าคือ รักษาโรค อ่ารักษาโรคหลอดเลือดตีบอ่า แค่นี้นะครับนี่คือส่วนที่สำคัญของย่อหน้าแรกมีประมาณนี้ นะครับต่อไปดูย่อหน้าสองพิษแมงป่องจะอยู่ที่ปลายหางซึ่งมีลักษณะคล้ายเข็มเมื่อมันต่อสู้มันจะปล่อยพิษออกมาขณะที่หางทิ่มแทงเหยื่อหรือศัตรูของมันนะครับอันนี้ดูดูแล้วเนี่ยข้อ อ่าสิ่งที่ไม่สำคัญเยอะมากเลย สารสกัดบริเวณจากบริเวณปลายหางเนี่ยมีถือว่าเป็นเรื่อง อ่าเรื่องยากและอันตรายดังนั้นฮะยาที่ทาจากพิษแมงป่องจึงราคาสูงริ้วลิบ ลิบลิ่วนะครับแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าเทียบกับประโยชน์ที่ได้รับ นะครับอ่าทีนี้ก็มาดูทีละย่อหน้า ย่อหน้านี้โค้ชใช้สีน้ำเงินนะ พิษแมงป่องอยู่ที่ปลายหาง อ่า อ่ะอันนี้ก็เป็นเขาอธิบายลักษณะของพิษแมงป่องเฉยๆ แล้วอันนี้มันเป็นการอธิบายหมดเลยนะครับนะอะไรที่เป็นการอธิบายเนี่ยไม่ต้องเอานะถือว่าไม่สำคัญนะลูก อ่าแล้วก็พี่ป่องไปหางนี้ อ่าเขาบอกว่าการสกัดพิษแมงป่องเนี่ยทำได้ยากนะครับ มันก็เลยแพงแค่นั้นเอง นะครับนะแค่แค่นั้นเอง ย่อหน้านี้เขาต้องการจะบอกแค่ว่าพิษแมงป่องมันแพงมันก็เลยราคาสูง แค่นั้นเอง นะครับแต่ว่าคุ้มค่าคุ้มกับประโยชน์ นะ เอาแค่สิ่งที่ย่อนั้นนั้นต้องย่อหน้านั้นต้องการอยากจะสื่อนะครับพูดง่ายคือเราต้องอ่านก่อนนะเราต้องอ่านก่อนแล้วเรามาดูว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรในหนึ่งย่อหน้านั้นแล้วค่อยมาขีด ไม่ใช่อ่านไปแล้วขีดไปด้วยนะครับเอาแค่สิ่งที่สำคัญ ต่อไปอย่างไรก็ตามในอนาคตมนุษย์อาจจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ดังกล่าวในราคาแพงอีกแล้วเนื่องจากกลุ่มนักวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัย ฮัสสันที่สองแห่งประเทศโมร็อกโกได้คิดค้นพัฒนาเครื่องรีดพิษแมงป่องที่ทำงานโดยใช้สายรัดหางแมงป่องเข้าเข้าที่จากนั้นก็ใช้เครื่องควบคุมระยะไกลกระตุ้นไฟฟ้าที่ต่อมพิษเพื่อให้แมงป่องปล่อยพิษออกมา เครื่องมือดังกล่าวมีความพิเศษคือนอกจากใช้งานได้อย่างรวดเร็วแล้วยังปลอดภัย ผู้ใช้งานและแมงป่องด้วยนะครับนะก็คือปลอดภัยต่อผู้ใช้งานและแมงป่องนักวิทยาศาสตร์ที่เปรียบเทียบว่าถ้าในอดีตสามารถสกัดพิษแมงป่องได้สิบตัวต่อวัน มาถึงวันนี้เครื่องมือที่คิดค้นขึ้นใหม่จะช่วยให้ จะช่วยให้ทำได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตัวภายในหนึ่งวันนะครับ ถ้าโดยสรุปในย่อหน้านี้ค่อนข้างยาวนะลูกนะ อย่างไรก็ตามอนาคตมนุษย์อาจไม่เสียตังค่าใช้จ่าย ดังกล่าวในราคาแพงแล้วเนื่องจาก เขาบอกกลุ่มนักวิทยาศาสตร์แห่ง กลุ่มนักวิทยาศาสตร์เนี่ยสักที่หนึ่งอันนี้มันเป็นการขยายนะ ให้เรารู้ว่ากลุ่มนักวิทยาศาสตร์เฉยเขาทำอะไรล่ะ คิดค้นเครื่องเครื่องรีดพิษแมงป่อง นะครับ เพื่ออะไรล่ะเพื่ออะไร เพื่อเอามารีดพิษแมงป่อง อ่า เครื่องมือดังกล่าวมีความพิเศษคือ ใช้งานได้อย่างรวดรวดเร็วและปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน อ่า อ่ะอันนี้ก็เป็นขยายนะครับนะส่วนสำคัญมีประมาณนี้นะครับนะดูนี่หกเจ็ดบรรทัดแต่พอขีดสิ่งที่สำคัญมาเหลือแค่ไม่กี่บรรทัดเอง แล้วให้เราเอาสิ่งนั้นนะครับมาเขียนโดยรวมแบบสามบรรทัดแบบนี้ เราก็จะสรุปได้ประมาณว่าแมงป่องเป็นสัตว์มีพิษสาสามารถเจอได้ทั่วโลกแมงป่องมีสายพันธุ์มากกว่าพันชนิดเนี่ยอันนี้โค้ชถือว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะเอาออกก็ได้นะ ผลวิจัยพบว่าพิษแมงป่อง บางชนิดสามารถ สามารถใช้รักษาโรคได้สกัดพิษแมงป่องมาจึงเป็นเรื่องยากมากและอันตรายนะครับนักวิทยาศาสตร์ได้คิดเครื่องรีดพิษแมงป่องทั้งใช้งานง่ายและปลอดภัยต่อผู้ใช้งานและแมงป่อง นะครับนี่คือพอสรุปจากไอ้ทั้งหน้ามาเหลือแค่สามบรรทัดแค่นี้ เลยอยากให้ทำเองนะครับเป็นการบ้านของวันนี้ เราพูดถึงภาษาไทยความภูมิใจของคนในชาติ นะครับมีสองย่อหน้าให้ลองทำดู นะครับแต่เนื้อหาเยอะนิดนึงนะ อะไรที่ไม่สำคัญตัดออกนะลูกแล้วเอาเหลือแค่สามบรรทัดพอบอกแล้วนะไม่ได้ลอกสามบรรทัดมาให้อ่านทีละย่อหน้าแล้วสรุปอ่านละขีดอ่านละขีดนะลูกอะไรไม่สำคัญเอาออก นะอะไรไม่สำคัญเอาออกอะไรดูเป็นการอธิบายเป็นการยกตัวอย่างดูยืดเยื้อเอาออกเอาแค่ที่สำคัญที่เขาย่อนั้นนะเขาต้องการจะสื่อ นะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ โอ๊ต อ่าเป็นเหลือเอาแค่สามบรรทัดนะลูกนะอย่าเขียนเยอะนะ วันนี้ครูโอ๊ตขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ